สวัสดีค่ะ Welcome back to Tiny Perfumes นะคะ มาเจอกันในวันนี้ก็ใกล้จะคริสต์มาสใกล้จะปีใหม่กันแล้วนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็เติบโตไปด้วยกันกับช่องของเรานะคะ วันนี้ก็เอออะแต่งองค์ทรงเครื่องแต่งกายมาซะแบบว่าคุณหนูราชนิกูลเจ้าหญิงเบาๆนะคะ ให้เข้ากับน้ำหอมที่เราจะมาดูกันในวันนี้นั่นเองนะคะ ก่อนจะไปดูกันเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆคอมเมนต์กันเข้ามาว่าน้ำหอมคุณหนูในอุดมคติของเพื่อนๆนะคะ วันไหนที่เพื่อนๆอยากมี feel เออสาวหวานๆตัวเล็กน่ารักคุณหนูกรุบกริบนะคะ ของเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆจะใช้ขวดไหนนะคะยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะคะ ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะคะในการทำช่องในปีต่อๆไปนั่นเองนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ และน้ำหอมที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะ เป็นน้ำหอมที่มีชื่อเสียงมายาวนาน โด่งดังมายาวนานมากๆนะคะ แล้วก็ไม่มีใครเนี่ยไม่รู้จักอย่างแน่นอนนะคะ อย่างน้อยๆก็ต้องเออเคยเห็นผ่านตากันมาบ้างนะคะ แต่บางคนก็อาจจะเอออาจจะแบบไม่ได้มีโอกาสได้ใช้เนื่องจากราคาเขาค่อนข้างสูงนะคะอ่ะก็ต้องเป็นน้องคนนี้เลยนะคะ Miss Dior Blooming Bouquet จากบ้าน Christian Dior นั่นเองนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะสำหรับใครที่budget ไม่ถึงแต่อยากจะมีกลิ่นที่คุณหนูหวานๆแบบนี้ทำยังไงไม่เป็นไรเลยนะคะ เนื่องจากวันนี้เราจะมาพูดถึง สอง ตัวนี้ด้วยนะคะ ที่เป็นตัว dupe ที่ดังไม่แพ้กันเลยนะคะ จากบ้าน Zara สอง ตัวนี้นะคะเอ่อ ZaraNudeBouquet และตัว Zara Riley Bloom Lightly Bloom นั่นเองนะคะอ่ะหลายๆคนอาจจะเคยได้ได้ยินรีวิวตัวนี้มากกว่าเนาะแต่ว่าจะบอกว่าตัวนี้ก็ดีไม่แพ้กันนะ จริงๆแล้วดูมีอะไรมากกว่าอีกนะคะอ่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันเลยนะคะ ก่อนจะไปพูดถึงตัว dupe ก็ขอมารีวิวกลิ่นของ Miss Dior ให้เพื่อนๆหลายๆคนที่ยังไม่มีโอกาสได้ทดลองกลิ่นได้ฟังกันก่อนนะคะสำหรับตัว Miss Dior ตัวนี้นะคะกับผิวเราเนี่ยค่อนข้างจะได้กลิ่นที่ติดทนอยู่พอสมควรเลยนะคะ แต่ว่าอย่างที่เคยได้ยินมานะคะว่าน้องเขาเนี่ยมีราคาสูงจริงหอมจริงแต่กลิ่นเขาติดไม่ทนเลยนะคะสำหรับเรานะคะกลิ่นเขาเนี่ยเปิดมาเนี่ย จะได้กลิ่นสว่างๆนะคะ กลิ่นแบบ bright ๆเลยคือใครก็ใช้ได้นะคะ แต่สักพักหนึ่งเนี่ยเราจะได้กลิ่นของผลไม้นะคะ อุ่นๆนะคะ เป็นความอบอุ่น warm ๆนิดนึงเท่านั้นนะคะ จากตัวพีชแล้วก็ตัวแอปริคอตนะคะ เป็นผลไม้แบบเออผลไม้สุกนิดๆนะคะเบาๆใสๆแล้วก็พอปลายๆเขาเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นมัสก์เบาๆนะคะ ตัวปลายๆของเขาเนี่ยจะทำให้นึกถึงน้ำหอมจำพวกเออ Versace Bright Crystal อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็กลิ่นเขาไม่ได้เป็นกลิ่นที่แน่นไม่ได้เป็นกลิ่นที่ฟุ้งนะคะ แต่ส่วนตัวผิวเราเออมันมันก็ไม่ได้ถึงกับว่าเออแย่มากนะคะ ก็ เป็นบุคลิกของผู้หญิงที่เป็นคุณหนูจริงๆอ่ะ คุณหนูแบบรวยเลยไม่ต้องพยายาม เขาจะมีความแอบหรูนิดนึงนะคะ แต่เป็นแบบหรูไม่ได้หรูแบบว่าหรูหราแบบว่าฟัดฟ้าแบบพวก วาย เอส แอล อะไรพวกนั้นนะคะ จะเป็นแบบ คือเขาไม่ได้เป็นความหรูแบบว่าทรงอิทธิพล แต่เป็นความหรูที่แบบเออรวยมาจากภายในอ่ะ คือตื่นมาฉันก็เป็นผู้หญิงตัวหอมเลย อะไรประมาณนี้ก็คือเป็น เป็นรีวิวรวมๆคร่าวๆนะคะ ของตัว Miss Dior ในประสบการณ์ส่วนตัวที่เราได้ใช้น้องนะคะ มาพูดถึงน้ำหอมที่มีความคล้ายกับตัว Miss Dior Blooming Bouquet ตัวแรกนะคะ นั่นก็คือน้อง Nude Bouquet ตัวนี้นะคะ จะบอกว่าทุกคนเอ้ย มันเหมือนกันมากจริงๆนะคะ คือเปิดมาเนี่ย ถ้าไม่ดมเทียบกันเนี่ย บอกเลยว่าแยกไม่ออกแน่นอนนะคะ แต่พอได้ดมเทียบมันก็จะมีความต่างแต่แบบ คือมันต่างแค่นิดเดียวเองอะ และจะบอกว่ากลิ่นอะ มันมีความฟุ้งกระจายและติดผิวความแน่นน่ะ ได้มากกว่าอีกนะคะ ซึ่งความแตกต่างจากตัว Miss Dior กับตัวนี้เนี่ย คือ อ่า ดูจากโน้ตเลยก็ได้นะคะ ตัว Miss Dior เนี่ยเขาจะมีความผลไม้มาแทรกนะคะ เป็นผลไม้พวก Peach Apricot นิดนึงอะนะคะ แต่ว่าตัวนี้เขาจะไม่ได้มีความผลไม้แบบนั้นแล้วนะคะ เขาจะออกเป็นโทนสดชื่น แล้วก็มีความ aquatic หรือว่ามีความน้ำน้ำมากกว่า ดูชุ่มฉ่ำกว่านะคะ ดูความฉ่ำน้ำมากกว่า แต่ใดๆเอ่ยใดนะคะ บอกเลยว่ามันเหมือนกันมาก แบบว่าเรียกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งราคาของน้องเขาอะมันแทบจะไม่ถึง หนึ่งพัน บาทด้วยซ้ำนะคะ ก็ยังไงถ้ามีโอกาสนะคะ ก็สามารถ ไปช็อปน้องกันได้นะ เรา เรา เราบอกเลยว่ามันคุ้มค่ามากจริงๆ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงคริสต์มาสแบบนี้นะคะ ถ้าอยากจะให้น้ำหอมเพื่อนสักขวดหนึ่งดีๆนะคะ ตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ยิ่งถ้าสมมติว่าเขามาเป็นแพ็คคู่กันสองขวดอะ มันก็จะยิ่งถูกไปอีกอะ คือ Zara แก แกเอากำไรจากไหนประมาณนี้นะคะ ก็แนะนำเลยถ้าใครอยากจะได้กลิ่นที่เหมือน Miss Dior Blooming Bouquet แบบว่าแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แนะนำเป็นขวดนี้เลยนะคะ ZaraNudeBouquet นั่นเองค่ะ อีกหนึ่งตัวที่เราอยากจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะ ก็เป็น Zara เช่นกันเนาะ ตัวนี้ไม่ค่อยมีใครพูดถึงในแง่ของความคล้ายเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วน้องก็มีความคล้ายอยู่นะคะ นั่นก็คือน้อง Lightly Bloom นั่นเองนะคะ ตัวนี้กลิ่นของเขาจะมีความธรรมชาติเพิ่มเข้ามา อืมนะคะ ก็คือคล้ายแหละ แต่มีความเป็นธรรมชาติเข้ามา ดูกลิ่นมันดูมีอะไรมากกว่า ถ้าเทียบกันก็เหมือนกับว่าตัว Blooming Bouquet กับตัว Nude Bouquet เนี่ยจะเป็นแบบช่อดอกไม้ที่เสร็จสรรพแล้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือแบบว่าเข้าไปในสวนดอกไม้เลย ฝนกำลังตกใหม่ๆเลยประมาณนี้ อ่ะ พอจะเห็นภาพเนาะ ก็คือกลิ่นเขาจะมีความเป็นธรรมชาติมากกว่า คือเป็น floral ที่มาครบอะ กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วก็มีความฉ่ำน้ำ มีความ green เล็กๆนะคะ แต่เบาๆ ไม่ได้เป็น green แบบเขียวแบบนั้น แต่เป็น green แบบว่ากิ่งก้านใบของดอกไม้สดจริงๆเลยนะคะ แล้วก็พอช่วงที่เขายิ่ง dry เนี่ย เขาก็จะมีความดูเด็กกว่า เด็กลงอะนะคะ มีความเด็กลงแล้วก็จะยิ่งยิ่งเป็นกลิ่นที่คล้ายกับตัว Miss Dior Blooming Bouquet มากขึ้นนะคะ เป็นกลิ่นที่ดูมีความซับซ้อน มีการเปลี่ยนโน้ตอะไรเนี่ยได้ดีนะคะ ฟุ้งกระจายตัวได้ดีนะคะ กลิ่นคือแบบเออตีขึ้นมาเป็นระยะระยะเลย แล้วก็รู้สึกว่าเออ Zara แกทำได้ดีอะทำได้ดีมากๆเลย คือเราเป็นคนหนึ่งที่เรามองข้ามมาโดยตลอดนะคะ แต่ว่าเออดีอะเขาทำได้ดี คือกลิ่นเขาก็จะมันมีจะมีความแบบว่า friendly อ่ะเออมีความ friendly มีความเชื้อเชิญ มีความแบบว่าเอออยากจะพูดคุยกับทุกๆคนไม่จำเป็นจะต้องแบบเออแค่รอให้คนอื่นเข้ามาหาอะไรแบบนี้นะคะ ก็อยากจะแนะนำสำหรับกลิ่นนี้นะคะสำหรับคนที่ชอบกลิ่นที่ออกแนวธรรมชาติ floral แบบธรรมชาติเนาะคือมันมีความฉ่ำน้ำด้วยธรรมชาติด้วยนะคะ คือเหมือนเหมือนแบบ เป็นคนที่สุขภาพดีดื่มน้ำวันละแปดแก้วอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเออพอช่วง dry ไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็คือคล้ายกันเลยนะคะสามตัวนี้พอช่วง dry ปุ๊บเนี่ยคือแบบเออ แยกไม่ออกนะคะ ในยุคที่ข้าวยากหมากแพงกันแบบนี้นะคะ อะไรที่ประหยัดได้เราก็ประหยัดกันไปเนาะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ก็ราคาต่ำๆก็แบบว่าเออ หลายพันอยู่นะคะ สามสี่พัน บาทนะคะ แล้วก็ในขณะที่สองตัวนี้นะคะ ราคาแบบว่าเออไม่ถึง หนึ่งพัน บาทด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็คุณภาพดีด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ละกันสำหรับใครที่ชื่นชอบน้ำหอมแนว Miss Dior Blooming Bouquet นะคะ สองตัวนี้ตอบโจทย์เพื่อนๆได้ดีมากๆนะคะ ก็ถ้าใครยังไม่เชื่ออีกนะคะ <laughs> ยังไม่แน่ใจว่าจะชอบหรือเปล่านะคะ สามารถไปเทสกันได้ที่ช็อปของ Zara ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรแต่อย่างใดเลยนะคะ แต่ว่าอยากจะมาแบบว่าให้เพื่อนๆได้ลองเปิดใจนะคะ เหมือนกับเราที่เราเคยแบบว่ามองข้ามนะคะ น้องๆมาก่อนนะคะ ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับ Zara นั่นเองนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ยังไงมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปละกันนะคะ